หาคนนะ อ้าวเนี่ยป้าก็อยากรับเลย
มาเอาไหม
ท่านผู้การจับ
อยากได้อะไร
เอา มากรูดป่ะ
มาลงเอาท่านมาเร็ว
เอา มาลุมครับ สวัสดีครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้
พวกเราก็ได้นะเจ้าที่ก็ได้นะบรรจุ
ก็วันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษนะต้องขอบคุณท่านรองเสแมวเนาะแล้วก็ท่านเกษตรจังหวัดนะครับได้ให้เกียรติมาเยี่ยมเยียนให้กำลังใจคนที่รับเงินเยียวยาเกษตรกรและก็วันนี้มาเปิด
ขอเชิญหมายเลข
เรื่องอะไรนะ โครงการปันสุขคลายวิกฤตนะก็ตอนนี้นะก็จะมีโครงการปันรักที่ใครมีอะไรที่จะแบ่งปันให้กับคนอื่นเนี่ยเอาไปวางตามจุดและคนที่เขาเดือดร้อนมารับแต่นี่ว่าของธ.ก.ส.เราเนี่ยนะ
32 ที่ช่องบริการ 2 ค่ะ
อาคารสถานที่อาจจะลำบากจะเอาของสดมาวางนะครับเราก็เห็นว่า ชาวบ้านหรือคนที่ตกงานมาจากภาคเมืองมีความจำเป็นนะที่จะต้องใช้เม็ดพันธุ์ใช้ต้นพันธุ์เนี่ยนะครับก็ประสานความร่วมมือนะกับทาง รองผู้ว่ากับทางท่านเกษตรจังหวัดแล้ววันนี้ก็เป็นโอกาสดีหรือเป็นการเปิดโครงการนะเรามีทั้งแจกเม็ดพันธุ์นะครับเม็ดพันธุ์ที่ว่าเนี่ยนะครับ <coughs> ใครขาดก็มาเอาใครมีอยากแบ่งปันก็เอามาใส่นะส่วนต้นพันธุ์เนี่ยชุดแรกเนี่ยได้ความอนุเคราะห์มาจากเกษตรจังหวัดนะครับใครนะจะเอาไปปลูกนะก็มาขอรับไปฟรีถ้าใครมีเกินเพาะและอยากจะช่วยเหลือคนอื่นก็เอามาใส่นะครับเนาะ ก็ต้องขอขอบพระคุณ ทีมงานที่ได้มาช่วยสนับสนุนโครงการในโอกาสนี้ด้วยเดี๋ยวต่อไปเนี่ยนะครับ น่าจะไม่เกินสัปดาห์หน้าแล้วธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วทั้งฝ่ายกิจการสาขาภาคตะวันตกก็จะทำโครงการนี้นะและเดี๋ยวจะประสานความร่วมมือกับทางเกษตรจังหวัดอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับครับ
แกก็ไปเอาจากบ้านแมวอยู่แล้วปกติ
นะ
เนี่ยก่อนรับกันพอดีของกรมเราตอนนี้แปลง
คือพวกนี้มันก็เก็บไว้ได้อะ
ผมแปลงงบเกือบทั้งหมดให้เป็นเมล็ดพันธุ์ <laughs>
ท่าน เป็นรองผอ.กรมน.นะครับท่านพันเอกกรการนะครับได้เข้ามาพบปะพูดคุยรับปัญหา จากพวกเราและอีกท่านหนึ่งนะครับท่านเป็นเกษตรจังหวัดนี่คือเป็นคนที่เป็นผู้บัญชาสูงสุด นะของเกษตรที่ทางเกษตรตำบลเกษตรอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านได้เก็บข้อมูลมาเนี่ยนะครับจะได้มาสังเกตการมาดูมารับฟังข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะจากพวกเราหรือว่าให้ข้อมูล
ลองสักนิดหนึ่งครับ ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ผมพันเอกกรการนาพัฒนกุลรองผู้บัญชาการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เป็นหน่วยงาน ความมั่นคง ภายใต้การนำของท่านดร.พัลลภ สิงหเสนี ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในฐานะ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในครับวันนี้ก็ อันแรกก็คือขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ได้รับเงินจากรัฐบาลมาช่วยขณะเดียวกันในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในเนี่ยเราจะเติมเต็มช่องว่าง ตอนนี้ทุกงบประมาณทั้งสิ้นที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงมี จะแปลสภาพไปช่วยเกษตรกรในเรื่องภัยโควิด เราจะมีเจ้าหน้าที่ที่ปักป้าย ตามกรมนลงพื้นที่อาจจะพบปะท่าน ทุกกองการที่เราลงจะมีทั้งพืชพันธุ์ผักเมล็ดพันธุ์ผักเราจะแจกถึงบ้านท่าน สิ่งหนึ่งที่เรากำลังทำอยู่ณเวลานี้เพื่อช่วยเหลือท่านเร่งด่วน บ้านใดที่มีคนไข้ติดเตียง มี ผู้พิการทางการเคลื่อนไหวประสานงานที่กรมนนะครับเพราะว่าบางส่วนผมจะมี การดำเนินการร่วมกับทุกภาคส่วนในการนำเตียงนำ วีลแชร์แล้วก็แพมเพิร์สไปที่บ้านผมเข้าใจนะฮะว่าในภาวะนี้เราต้องช่วยกันซึ่งในส่วนของกรมนกับธกส.โดยผอ.สามารถเนี่ยได้ประสาน
เรียนท่านรองผอ.กบลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ท่าน อเนกเชฟผมเรียกพี่แมว ท่านผู้อำนวยการธกส.สาขาผู้อำนวยการธกส.ประจวบคีรีขันธ์ที่สามารถ ครับผมวันชัย อินวงศ์ ผมผลที่ใส่เกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ตามคอนเซ็ปต์เป็นเกษตรกร นี่นะลูกหลานเกษตรกรครับ เพราะผมทำเกษตรด้วย ทำนา
นี่2,000และเงินก็เป็นเงินฝากของเรา ผมเข้าใจนะไม่งั้นเนี่ยนะครับรอบต่อไปพอลงทะเบียนพอจะจ่ายเรื่องนู้นเรื่องนี้จะมีปัญหารุงรังมากมายเปิดบัญชีใหม่ในธนาคารรับได้วันละ30-50 คนเท่านั้นเองเข้าใจนะและอันที่สองเนี่ยใครที่อยู่ในเมืองนะครับก็มีแม็กพันแจก แม็กพันนะจะปลูกอะไรว่าเราอยู่ทางบ้าน